สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรถ Ford EVEREST หนึ่งคันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้จะเป็นรถ Ford เอส ยู วี ถอดเบาะหมดเลยครับ คันนี้ คันนี้เจ้าของสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า เลยต้องการนั่งข้างในให้ได้ทำงานได้โล่งๆ อ่า เลยไม่เอาลิ้นชัก เอาทรงเตี้ย แต่เก็บของได้เยอะอยู่ครับ อ่า ตัวนี้ก็มีที่อุปกรณ์ข้างในหลายอย่าง และคันนี้ ติดแอร์ด้วย คันนี้ก็ลูกค้าเขาก็ติดแอร์พร้อมเลย คันนี้ลูกค้าเขาไปติดต่อกับช่างแอร์โดยเฉพาะละ อันนี้ก็ ผมบอกทุกคนนะครับ ลูกค้าที่ทำกับผม ถ้าติดต่อแอร์ร้านไหนแล้วแต่ผมก็จะรีวิวให้ตามร้านนั้นครับ ร้านแอร์นะครับ ผมไม่จำกัดว่าต้องเป็นร้านนู้นร้านนี้นี่นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ผมก็รีวิวให้ว่าแอร์นี้ไปติดร้านไหน ถ้าถ้าเป็นร้านอื่น ผมก็รีวิว ชื่อร้านอื่นเหมือนกันครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นของช่างวุฒินะครับ ที่ลูกค้าไปติดต่อช่างวุฒิที่สุพรรณก็เดินระบบแอร์ให้เรียบร้อย ระบบไฟมีหมดทุกอย่างครับตัวนี้ อ่า ส่วนโครงตัวนี้ผมเป็นคนขึ้นโครงสร้าง ที่ไว้แอร์ให้นะครับ อ่า ผมถ้างาน ดี ไอ วาย ผมจะขึ้นโครงให้หมดเลย จะเป็นรูปทรงแบบนี้หมดเลยนะครับ อ่า อันนี้ช่างแอร์ก็ยังมาติด อันนี้ช่างวุฒิเขาติดมานะครับ อ่า เป็นแอร์ นี่ตัวนี้ยี่สิบสี่โวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ข้างๆ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น pop-up เห็นไหมครับ ขึ้นมาสามารถวางของได้เล็กๆน้อยๆคันนี้เขาไม่ต้องการอะไร เยอะมากครับ อ่า เอาที่สะดวกสบายตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็มีตัวหรี่ไฟครับ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ส่วนส่วนข้างหลังนี่ก็มีที่เก็บของครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเก็บของได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการนั่งข้างในครับเพราะเจ้าของทรงสูงครับ อ่า ฝั่งนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้ อ่า เนี่ยครับ ท่อแอร์ก็เดินออกตรงนี้เลยครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมีฟองน้ำให้ทุกคันนะครับ คันนี้ถอดเข้าถอดออกได้หมดเลย ส่วนฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีที่เก็บรองเท้า เราสามารถใส่รองเท้าหรือว่าอะไรก็ได้ครับ เวลาเราเหยียบขึ้นนี้ปุ๊บ เราใส่ตรงนี้ได้เลย อ่า ส่วนตัวนี้ก็ จะมี อ่า แบตเตอรี่อยู่ตรงกลางนี่หมดเลย ผมก็จะวาง ให้หมดเลยว่าแบตเตอรี่วางตรงไหน งาน ดี ไอ วาย นะครับ ตัวนี้ผมก็เก็บมุมหมดทุกอย่างนะครับ งานผมจะเก็บมุมหมดทุกกรรมทุกชิ้นครับ ใต้ ในข้างล่างข้างบนนี่เก็บหมดเลยครับ ตัวนี้ถอดออกได้ทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ แยกออกได้สามชิ้นครับสามกล่องหนึ่งสอง สามสี่กล่องครับหนึ่งสองสามสี่กล่อง ยกออกได้เป็นชิ้นได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้และงานผมจะโหลดไม้หมดทุกคันครับ ตัวนี้ก็มี pop-up ครับ อ่า เห็นไหมครับตัวนี้ pop-up เจ้าของสามารถนั่งได้เลยครับ ตัวนี้ นั่งข้างในได้ทำงานได้ เก็บของได้นี่ครับ อ่า ตัวนี้ก็ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบขอบเบาะก็ใช้งานได้ปกติเลื่อนได้ปกตินะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีที่หลุมเก็บของ หลุมยาวๆเลยครับ ตัวนี้สองหลุม เห็นไหมสองหลุมเลยครับ ตัวนี้เก็บสายไฟหรือเก็บอะไร ผมจะให้ทะลุเลยครับ อ่า ตัวนี้ผมยึดน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ยกออกได้เลยครับ อ่า ตัวนี้เก็บของได้ยาวเยอะๆมากเลย หรือว่าใครจะมาใส่แบตตรงนี้ก็ได้ครับ ผมทำให้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่แบตหลายๆ แอมป์เยอะๆได้เลยครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็น mock up เห็นไหมครับ เราสามารถนั่งในได้ ตัวนี้จะเป็น Ford EVEREST นะครับ เสร็จเรียบร้อยละ อ่า เราให้มาดูตัวนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรอีกนะครับ นี่ นี่ครับข้างใน เดี๋ยวเรา mock up ลง กดลงก็เรียบแล้วครับ คันนี้มีฟองน้ำให้ด้วยนะครับ ผมตัดฟองน้ำให้ ตัวนี้ก็ยังมีช่องที่เก็บรีโมทได้ครับ ตัวนี้ คันนี้แยกออกได้เลยนะครับ คันนี้แยกฝาออกได้ สามารถซ่อม reset แอร์ได้ปกติครับ ยกออกเป็นชิ้นได้เลย ผมวางงานไว้แบบนี้หมดเลยครับ นี่ครับ ถ้างาน ดี ไอ วาย ที่ติดตั้งแอร์นะ อ่า นี่ครับ ตามแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้เป็น Ford EVEREST คิวงานผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไล่ทำตามคิวนะรถที่จอดอยู่ข้างหลังนะครับ โอเคนะครับผม